รถที่ จอดไว้นานเนี่ยนะครับ ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆรถที่จอดไว้นานๆเป็น10 ปี 20 ปีเนี่ย แล้ว เพื่อนๆเนี่ย ไม่ได้ขยับไม่ สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ เครื่อง ts100 คันนี้นะครับนี่จอดนานจน ชุดเกียร์เป็นสนิมนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งคากลายเป็นขี้โล้หมดเลยนะครับ ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ มาแยกแข้งกลางออกนะครับน็อตพวกนี้ผมก็ คลายเรียบร้อยแล้วนะครับน็อตยึดแข้งกลางเรา คลายออกไว้ก่อนแล้วนะครับ เราคลายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพอเรา คลาย แข้งกลางเนี่ยเสร็จ ก็เดี๋ยวก็จะแยกชุดเกียร์ออกมาดูเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันเป็นอะไรทำไมเกียร์มันถึงเข้าไม่ได้มันขัด น้ำมันเป็นขี้โล้นะครับทำให้มันเหนียวติดทำให้เฟืองเกียร์มันไม่สามารถขยับได้นะครับ เดี๋ยวขอเวลาแกะน็อตแข็งกลางนิดนึงแล้วก็ต้องถอดปั๊ม auto lube ด้วยนะครับปั๊ม auto lube ตัวนี้มันจะมีน็อต2ตัวแล้วก็เดี๋ยวเอาสายนี่ออกนะครับสายปั๊มออก ตรงนี้ผมใช้ตัวตอกนะครับ ส่งนำคลายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะถ้าเกิดว่าเรา ไม่เอาตัวตอกออกก่อนนั้นมันแน่นมันจะไม่ออกนะครับสำหรับแข็งกลางนี้ โอเค ก็เดี๋ยว โอเคน็อตปั๊มนี่มันจะมี2ตัวนะครับเดี๋ยวเราเอาสายออกก่อนนะครับ นะครับเอาสายตรงนี้ออกก่อน นะครับสายตัวนี้เราเอาออกก่อนนะครับ ปั๊มนี่มี2ตัว เมื่อกี้ออกไปตัวหนึ่งแล้ว นะครับตรงนี้เลยได้เลยนะครับเอามือออก เสร็จแล้วก็ นี่เลยนะครับขยับนะครับขยับโยกเดี๋ยวมันก็จะ ดึงขึ้นมาได้นะครับปั๊มนี้ ครับเนี่ยโยก ก็ นี่นะครับโยกไปโยกมาโยกแล้วก็ดันโยกแล้วก็ดันเดี๋ยวก็ออกนะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับออกมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็เช็คนะครับว่า น็อตนะครับ ยึดเครื่องเนี่ยรอบๆเนี่ยมันมีเหลือไหมนะครับอ๋อเดี๋ยวดูในนี้นิดนึงนะครับตรงสวิตช์ไฟเกียร์น่าจะ ต้องถอดออกนะครับตรงนี้ ต้องดูให้ดีนะครับเผื่อมีน็อตตัวไหนหลงเหลืออยู่มันจะแยกแข้งไม่ออกนะครับเพื่อนๆตรงจุดนี้มีบางท่านถามมาว่าถอดน็อตหมดแล้วก็ไม่ออกก็เพราะว่า เพื่อนๆยังดูไม่หมดครับว่ามันมีน็อตอะไรหลงเหลือหรือเปล่านะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับมันมีน็อตเหลืออยู่ มันจะล็อกอยู่ตรงนี้ทำให้ดึงไม่ออกนะครับก็ เสร็จแล้วเราก็ ต้องถ้ามีตัวดูดนะครับแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีเครื่องมือดูดแยกแข้งนะครับมันน็อตมันตัวเล็กผมไม่มีก็ต้องใช้เคาะนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ค้อนเคาะนะครับ ค่อยๆเคาะนะครับหามุมนะครับเคาะ เพราะเมื่อกี้ผมก็ เคาะมาบ้างแล้วนะครับมันก็เริ่มขยับตัวแล้ว เนี่ยมันขยับตัวแล้วนะครับถ้ามันไม่ติดอะไรมันก็จะขยับตัวนะครับมันแยกออกมาแล้ว
บวร และสมุนไพรเข้าด้วยกัน ยึดโยงและค้ำจุนคนในชุมชน แต่อย่างที่ดูพื้นที่
หรือจะใช้ค้อนยางก็ได้นะครับแต่ถ้ามันแน่นมากๆนี่ค้อนยางนี่เอาไม่อยู่นะครับมันแน่นมากๆ
รายงาน
ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับนี่ สนิม นี่ สนิมเต็มเลยนะครับเพื่อนๆสนิมเต็มเลย ก็ เนี่ยสนิมเต็มเลยนะครับดูสภาพนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้อง ลองดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าแต่จากการที่ผมได้ สังเกตนะครับ มันไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า รุ่นเก่าเนี่ยเหล็กมันแข็งนะครับเพื่อนๆถึงมันจะ เป็นคราบขี้ดินเหนียวๆอย่างนี้ก็จริงอ่ะแต่มันเป็นแค่ผิวๆนะครับเฟืองไม่บิ่นไม่ขัดก็ใช้ได้อย่างเนี้ยมันขึ้นผิวๆเดี๋ยวเราลองขัดดูถ้ามันใช้งานได้ปกติลื่นไม่ฝืดก็จะสามารถเข้าเกียร์ได้ปกตินะครับก็ โอเคนะครับก็ได้เห็นสภาพกันแล้วว่า รถที่ จอดไว้นานเนี่ยนะครับ ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆรถที่จอดไว้นานๆเป็น10 ปี20 ปีเนี่ย แล้ว เพื่อนๆเนี่ย ไม่ได้ขยับไม่ได้ติดเครื่องเลยเนี่ยนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแค่ผิวข้างนอกอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับผิวประมาณนี้แล้วห้องถ้าเป็นรถ2จังหวะห้องนี้จะไม่มีอะไรนะครับจะอยู่ประมาณนี้พออยู่ประมาณนี้ปุ๊บแล้วคราวนี้มันร้อนมากพอมันเกิดความร้อน น้ำมันเครื่องมันก็เหนียวเหนียวเป็นกิโล เหมือนเป็นจระบีอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย แล้วคราวนี้มันก็ไม่มีความหล่อลื่นแล้วคราวนี้ช่วงข้างบนตรงเนี้ยที่ไม่โดนน้ำมันเครื่องมันก็ จะแห้งพอแห้งนานๆเข้ามีความชื้นก็จะเกิดสนิมถ้าให้ดีนะผมแนะนำรถที่จอดนานๆนะครับเพื่อนๆหลายๆสิบปี เติมน้ำมันเครื่องให้เต็มเลยนะครับให้เต็มล้นรูระบายเลยนะครับถ้าของเดิมเขาให้ใส่ลิตรหนึ่งเราใส่มัน2 ลิตรเลยให้เต็มล้นเลยแล้วพอเราจะเอามาขี่เราค่อยมาถ่ายออกนะครับเพื่อที่คราบน้ำมันน่ะมันจะได้มา หล่อลื่น อุปกรณ์พวกนี้ไว้จะ ได้ไม่เป็นสนิมนะครับเพื่อนๆก็เป็นทริปเล็กน้อยๆแล้วก็เป็นเทคนิคที่ผม ใช้แล้วก็แนะนำบอกลูกค้าไปนะครับก็ โอเคนะครับเพื่อนๆก็คงจะพอ รู้แล้วนะครับว่า เหตุผลที่ทำไมเกียร์มันเข้าไม่ได้ก็เพราะว่ากระปุกเกียร์นี้มันขยับไม่ได้ชุดเกียร์มันขยับไม่ได้เป็นสนิมนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะทำการถอดมันออกมานะครับพอถอดมันออกมาแล้วก็จะ ได้ทำการขัดนะครับขัดล้างสนิมแล้วก็จะประกอบเข้าไปใหม่นะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็คอยติดตามรับชมนะครับว่าผมขัดมันออกแล้วทำความสะอาดแล้วประกอบเข้าไปใหม่แล้วเกียร์จะใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็คอยติดตามรับชมนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ ไม่ได้ติดตามนะครับยังไม่ได้ติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ